นี่สับปะรดแบบนี้เราว่านานมากเลยที่หลายหลายคนไม่ได้เห็น เดี๋ยวให้ดู วันนี้มาที่สะพานหิน ดู ทุกชิ้นเลย แต่ก็ไม่แย่หมด ดูทุกชิ้นเลย แต่ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
30 บาท
30 บาทดูว่ามีอยู่ไม่กี่ชิ้น แต่นั้นเนี่ยสับปะรด ให้ดูเลย
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากเลย เราบอกเลยว่า ที่เป็นสีขาวในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้สีขาวแล้วก็นี่แกนสับปะรด
เห็น
ที่เหลือใสแบบ โทษนะหันเลยโอเคเนี่ยแบบนี้ดูอ่ะนี่สีขาว สีขาว อันนี้เป็นแก้วหมดเลย เดี๋ยวลองดู สดๆเลย ฉ่ำมาก
ชื่อสับปะรดอะไรคะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ถามไหมคะ อีกชิ้นอีกชิ้น
หมดถุงพอดีแหละที่ซื้อมา รีวิว
ออกไม่ออกอ่ะ
เหมือนกันไหม
อันนี้มีแค่ตรงนี้นิดนึงแล้วขอบข้างบนนิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้ดู มีขอบด้านบนนิดนึงกับแกนมัน ใสมาก
อืม
ฉ่ำเลยหวานแบบ ลองดูไม่ใช่หรอ
อืม
อร่อย